มั้ง น่าจะมาแล้วแหละ โอเคค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ในเพจ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะนิชาก็จะมานะคะ วิเคราะห์กราฟนะคะ ในส่วนของตัวการเทรดวันนี้ว่าแนวทางการเทรดในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นอย่างไร ต้องบอกงี้นะคะว่าในส่วนตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นการชี้นำการลงทุนเนาะแต่เพียงว่าเป็นการคาดการณ์เฉยๆว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยทองเนี่ยจะไปในทางไหนแบบไหน ฉะนั้นในการเทรดนะคะ ทุกท่านต้องมีอ่า money management นะคะ เอ็ม เอ็ม ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อนการลงทุนค่ะ โดยส่วนตัวในสัปดาห์หน้านะคะ มองได้หลายรูปแบบมากเลยค่ะ ตามนี้นะคะ อันนี้ตามรูปแบบที่มองมาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปก่อนละกันนะคะ อันนี้ดูดูจาก time frame เอช สี่ นะคะ เป็น price action จากพฤติกรรมราคาเก่านะคะ โดยส่วนตัวมองรับสำคัญนะคะ ในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสาม ถึงวันที่สิบเจ็ด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มองไว้ที่ หนึ่งแปดห้าห้า ถึง หนึ่งแปดสี่เก้า ทำไมถึงมองต่ำจัง เพราะรับนี้เป็นรับสำคัญค่ะ ในการสร้าง ฐานนะคะ ต่ำในสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าน้องไม่สามารถผ่านต้านรับนี้ได้นะคะ น้องอาจจะดีดกลับขึ้นไปและอาจจะแรงกว่าเดิม ทีนี้เราต้องมาดูปัจจัยภายนอกเข้ามาส่งเสริม แต่อันนี้จะขอพูดปัจจัยที่เป็นอิงจากกราฟแบบ only ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ คิดว่าถ้าไม่ผ่านในส่วนตรงนี้ค่ะ น้องสามารถยังยืนในราคานี้ได้นะคะ ยังยืนในราคานี้ได้ค่ะ คิดว่าน่าจะดีดกลับขึ้นไปได้พอตัวเลยนะคะ อาจจะกลับขึ้นไปได้ถึงที่หนึ่งแปดอาจจะ test ในอ่า test ในตัวของส่วนที่หนึ่งแปดเจ็ดสองก่อนนะคะ มองที่ต้านนี้ที่หนึ่งแปดเจ็ดสองก่อนเนาะ ถ้าผ่านหนึ่งแปดเจ็ดสองไปได้อาจจะทะลุขึ้นไปได้ที่ อ่าหนึ่งแปดเจ็ดเก้าและที่สำคัญคือที่หนึ่งแปดแปดแปดนะคะ มองต้านนี้เป็นสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะอ่า sell หรือ buy นะคะเนี่ยนะว่าทำกำไรในรูปแบบของการเก็งกำไรระยะสั้นเอานะคะ เพราะเราไปรู้ว่าปัจจัยที่มันจะเข้ามาส่งเสริมภายนอกค่ะ จะมีแล้วเข้ามาส่งเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่า มีข่าวนอกเหนือจากนี้อีกไหมนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนนะคะ ว่าจะมีในตัวของข่าวในสัปดาห์หน้ามีอะไรหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ ในสัปดาห์หน้า tomorrow นะคะเดี๋ยวเราดูทั้ง week เลยดีกว่านะคะ ในสัปดาห์หน้า มีข่าวหลายตัวอยู่เหมือนกันที่น่าจับตามองเนาะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ ยู เจ ก็สวยนะ ยู เจ ยู แคท ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ ใครที่ไม่เคยลองคู่เงินก็ลองคู่เงินดูค่ะ นี่ จี บี พี นะคะ ก็น่าสนใจ นะข่าวของพราวเนาะ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ในตัวของ อ่า เฮ้ย ซี พี ไอ ก็น่าโอเคนะ อืม สัปดาห์หน้ามีข่าวหลายตัวน่าจับตามองมากๆเลยค่ะนะคะ ฉะนั้นการเทรดนะคะ อย่าลืมเนาะ ดูกราฟดูแท่งเทียน แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมดู volume ตลาดด้วย ว่าใน volume ตลาดอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ จะต้อง sell strong buy ขนาดไหนกันบ้างนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ โอเค หวัดดีทีทีด้วยนะคะ เยี่ยมนะคะ ครับ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ส่วนตัว สำหรับนี้นี่คิดว่าถ้าน้องยังสามารถนะคะ ยืนนะคะ ยืนพื้นในส่วนของราคาที่แจ้งไปเลยค่ะนี่ค่ะ ในราคานี้ได้เนาะ ยังยืนในรับสำคัญนะคะ เนี่ยที่มองในส่วนนี้ค่ะ รับสำคัญทดสอบนะคะ ในสัปดาห์หน้าถ้าเกิดยังยืนที่ หนึ่งแปดห้าห้า ได้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ถึง หนึ่งแปดแปดแปด เลยนะคะ มองสูงไว้ขนาดนั้นเลยละค่ะ ส่วนตัวมองมองไว้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เพราะคิดว่าไม่น่าจะลงง่ายๆนะคะ แล้วต้านสำคัญก็อย่างที่บอกค่ะ เทส หนึ่งแปดเจ็ดสอง ไม่ผ่านนะคะ ก็ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ฉะนั้นในการเทรดนะคะ อย่าลืมเทรดนะคะ อย่างระมัดระวังมี เอส แอล กันด้วยนะคะ อย่าปล่อยลากเด็ดขาดเลยนะ โอเคค่ะ สำหรับในเพจนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้การเทรดการลงทุนนะคะ พื้นฐานเบื้องต้นสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น ซี หนึ่งสี่สอง หรือมีคำถามตรงไหนนะคะ สามารถทิ้ง